ช่อง Sanonoi Story สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีนิทานมานำเสนอเรื่องเศรษฐีตกอับ นิทานเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับสองผัวเมียที่รักกันมาก และหาเงินเก่ง ชีวิตของเขานั้นใครจะตกอับหรือเป็นยังไงกันแน่ เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นิทานเรื่องเศรษฐีตกอับ มีนายเศรษฐีชื่อนายพิทักษ์และภรรยาชื่อนางซ่อนแก้ว ทั้งสองอยู่กินกันมานานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี จนตอนนี้เป็นเวลาผ่านไป สี่สิบ ปีแล้ว ทั้งคู่เป็นเศรษฐีในเขตย่านชุมชนแห่งนี้ มีบ้านหลังใหญ่โต เขาทั้งคู่นั้นไม่มีลูกด้วยกัน นางซ่อนแก้วเป็นผู้หญิงที่ใช้เงินเก่ง และก็หาเงินเก่งอีกเช่นกัน เธอจึงอยากมีลูก แต่พยายามเท่าไหร่ ทั้งคู่ก็ไม่มีลูกมาสักคน จนสามีเธอสงสารเธอมาก จึงได้ไปขอรับเลี้ยงเด็กมาคนหนึ่ง เป็นเด็กผู้หญิง แก้มแดงอมชมพูผิวสวยน่ารัก นายพิทักษ์เห็นจึงรับเขามาเลี้ยง ต่อมานางซ่อนแก้วก็ได้ดูแลเลี้ยงจนเติบใหญ่ สองผัวเมียทำธุรกิจค้าไม้ กิจการเจริญรุ่งเรือง มาวันหนึ่ง ซ่อนแก้วผู้เป็นภรรยา แอบไปคบหากับลูกน้องชายหนุ่ม เขามีชื่อว่านายทองดี ซ่อนแก้วชอบแอบไปที่ห้องพักของนายทองดีช่วงเวลากลางคืน เธอก็มีอายุห่างจากนายทองดี สิบสี่ ปี เธอก็หารู้ไม่ว่าโดนนายทองดีหลอกเอาทรัพย์สมบัติ เมื่อก่อนหน้านางซ่อนแก้วนั้นชอบเอาอกเอาใจมาก เขาทำอะไรก็ให้ทุกอย่าง ส่วนนายพิทักษ์เองก็รักภรรยามากเช่นกัน วันนี้นายพิทักษ์บอกกับซ่อนแก้วว่า ซ่อนแก้ว วันนี้ผมจะไปงานเลี้ยงนะ คุณอยู่กับลูกนะ ลูกที่ว่าก็คือลูกบุญธรรมที่เขารับมาเลี้ยง และนี่ก็เป็นโอกาสของเธอที่จะแอบไปหานายทองดี ด้วยความที่นายทองดีหล่อเหลา เธอจึงมีของไปประเคนติดไม้ติดมือไปทุกครั้ง วันนี้ลูกเลี้ยงเธอมีชื่อว่าสร้อย สร้อยเป็นคนไม่พูดไม่จา แถมเชื่อฟังแม่มาก แม่พูดอะไร เธอก็เชื่อฟัง สร้อยรู้เรื่องทุกอย่างที่แม่แอบไปคบหากับนายทองดี แต่เขาไม่เคยปริปากพูดสักคำ สร้อยเป็นหญิงสาวโตขึ้นมาหน้าตาสะสวย และนายพิทักษ์ก็ไปงานเลี้ยงกลับมารอบนี้จึงบอกลูกสาวว่ามีคนมาขอมั่นหมาย เมื่อถึงเวลาเขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงาน มีวันหนึ่ง นายพิทักษ์กลับมาจากโรงงานไม้ เรียกขานภรรยาอยู่นานก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ พอครู่หนึ่งสร้อยรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน จึงรีบไปตาม พอสร้อยไปถึงห้องพักนายทองดี ทั้งคู่ก็กำลังมีความสุขกัน สร้อยเลยบอกแม่ว่า แม่คะแม่คะ คุณพ่อมาค่ะ เรียกหาคุณแม่ใหญ่เลย ซ่อนแก้วจึงรีบวิ่งไป พอซ่อนแก้วกลับไปได้ครู่หนึ่ง สร้อยกำลังเดินตามไป นายทองดี ซึ่งความจริงแล้วเขาแอบชอบสร้อยมานาน แต่ที่หลับนอนกับซ่อนแก้วนั้นเพื่อหวังเอาสมบัติ พอสร้อยหันหลัง เขาจึงรีบจับมือสร้อย ในใจลึกๆของสร้อยนั้นก็ชอบคอนายทองดีอยู่แล้ว ทั้งคู่จึงได้เสียกัน นายทองดีเป็นชายที่หน้าตาดี แต่ในใจนั้นหวังทรัพย์สมบัติทุกอย่าง อยากได้อยากมี เพื่อครอบครองโรงงานไม้แห่งนี้ จึงร่วมหลับนอนกับนางซ่อนแก้ว และก็ได้หยอดคำหวานๆให้นางซ่อนแก้วทุกวัน ก็ค่อยๆนำสิ่งของต่างๆมาประเคนให้ ส่วนนายพิทักษ์เองก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไร ว่าทั้งภรรยาและลูกเลี้ยง ต่างตกเป็นของนายทองดีแล้ว ต่อมานายพิทักษ์ก็ไปเดินป่าสำรวจพืชพันธุ์ไม้ และก็ได้หาต้นไม้ไปปลูกซ่อมแซมส่วนที่ตัดออกไป รอบนี้ใช้เวลาเป็นเดือน นางซ่อนแก้วก็เหิมเกริมใหญ่ พานายทองดีขึ้นมานอนด้วยที่บ้าน รอบนี้นายทองดีออดอ้อนเอาใจซ่อนแก้วมากกว่าทุกวัน เพื่อหวังที่ดินด้านข้างโรงงานไม้ ที่เป็นชื่อของซ่อนแก้ว และเธอก็ตกหลุมพราง ยกโฉนดที่ดินให้นายทองดี แถมเซ็นโอนเรียบร้อย นายทองดียิ่งเหิมเกริมหนัก รอบนี้ก็บอกอยากได้บ้าน แต่บ้านหลังนี้ให้ไม่ได้ เพราะเป็นชื่อของสามีเธอ เธอจึงคิดแผนการหลอกให้สามี ยกบ้านหลังนี้ให้กับสร้อย ซึ่งเป็นลูกบุญธรรม ที่นายพิทักษ์รักมาก พอสามีเธอกลับมาก็เป็นไปตามแผนของเธอ พิทักษ์ก็เซ็นโอนยกโฉนดบ้านให้เป็นชื่อของลูกเลี้ยง คือสร้อย และแล้วนายทองดี พอรู้ว่าชื่อบ้านนี้เป็นของสร้อยแล้ว เขาก็ได้มาคุยกับสร้อย สร้อยก็ไม่ทันคน เห็นนายทองดีพูดคำหวานๆเข้าหน่อย เอาใจเธอหน่อย ก็ยกให้ได้ง่ายๆ คราวนี้ทั้งบ้านทั้งที่ดินข้างๆโกดังโรงไม้ ก็ได้ตกเป็นของนายทองดีแล้ว เหลือแต่ที่ดินตรงโรงงานทั้งหมด นายทองดีก็วางแผนอีกครั้ง ให้ภรรยาของนายพิทักษ์ไปคุยเพื่อขอดูโฉนด วันนี้เขาทั้งคู่วางแผนกัน ให้สามีซ่อนแก้ว เอาโฉนดมาให้ตนดู และเธอก็เห็นว่าสามีของเธอนั้น ยกทรัพย์สินให้ภรรยาและลูกบุญธรรมทั้งหมด จึงสบายใจ คราวนี้เริ่มออกอาการทำพฤติกรรมไม่ดีต่อสามี เริ่มทำให้สามีรู้ว่าเธอหมดรัก และก็เกิดปากเสียงกันมากขึ้น นายพิทักษ์เองก็เริ่มสงสัย นางซ่อนแก้วจึงเผลอพูดออกไปว่าตนนั้นได้มีสามีใหม่คือนายทองดี นายพิทักษ์ผิดหวังมาก เสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก แล้วเธอก็ไล่นายพิทักษ์ออกจากบ้าน เธอก็ได้พูดไปว่าบ้านนี้เป็นของเธอกับลูกแล้ว ทรัพย์สินไม่มีของนายพิทักษ์แล้ว นายพิทักษ์จึงอึ้งและถึงกับช็อกหมดสติ คนขับรถจึงรีบพาไปส่งโรงพยาบาล ปั๊มหัวใจ แล้วโชคดี นายพิทักษ์ฟื้นกลับมาได้ พอเขาไปที่บ้านก็เห็นเสื้อผ้าของเขาพร้อมกับกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ มากองอยู่หน้าประตูบ้าน นายพิทักษ์เสียใจมาก เลยเดินลากกระเป๋าออกจากบ้าน พอเห็นลูกสาวคือลูกเลี้ยงของเธอกำลังจะเรียกหา สร้อยก็ทำเป็นไม่สนใจพ่อ เธอรีบเดินไปหานางซ่อนแก้ว แล้วก็คุยกันสนุกสนาน นายพิทักษ์เองก็เดินออกจากบ้านแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง เขาเดินไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งเงินติดตัวก็ยังไม่มีเลย พอเดินไปพักหนึ่ง มีรถก๋วยเตี๋ยวขับผ่าน ด้วยความที่เขาหิวมาก แต่ไม่กล้าเรียก เพราะไม่มีเงิน บังเอิญรถก๋วยเตี๋ยวคันนี้ เขาได้จอดที่หน้านายพิทักษ์ เพราะจำนายพิทักษ์ได้ ว่าชายคนนี้เป็นเจ้าของโรงไม้ เคยเหมารถก๋วยเตี๋ยวมาให้คนงานได้กิน เขาจึงทักทาย และก็ได้คุยกันอยู่ครู่หนึ่ง พอรู้เหตุการณ์จึงเห็นใจ นายเศรษฐีคนนี้ผู้น่าสงสาร ให้ก๋วยเตี๋ยวกินฟรีหนึ่งชาม นายพิทักษ์ก็บอกไปว่าถ้าเขามีเงินเมื่อไหร่ เขาจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้ พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวก็ได้ให้กิน แถมยังให้เงินติดตัวไปอีกห้าร้อยบาท นายพิทักษ์ซาบซึ้งน้ำใจมาก ยกมือไหว้ขอบคุณ และก็เดินจากไป ส่วนฝั่งบ้านนางซ่อนแก้วก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุขกับนายทองดี แต่ด้วยความที่นายทองดีนั้นไม่เคยมีชีวิตที่ร่ำรวยมาก่อน จึงใช้จ่ายเงินไม่เป็น ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเกินตัว แถมทำงานไม่เป็น ทั้งสามก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขกันมาสามปีเต็ม และก็เริ่มไม่มีเงิน แถมติดหนี้พนัน จนมีคนมาทวงถึงหน้าบ้าน ทั้งสามก็เริ่มมีปากเสียงกัน สร้อยก็ใช้เงินมือเติบ เพราะเกิดมาไม่เคยมี ส่วนนางซ่อนแก้วก็โดนนายทองดีเอาเงินไปจนหมด ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็ถูกเจ้าหนี้ยึด ส่วนโรงงานถูกเจ้าหนี้เอาไปหมดแล้ว ทั้งสามหลังจากที่หลอกเอาสมบัตินายพิทักษ์มา ก็ใช้ชีวิตดีกันได้ไม่นาน ก็เริ่มหมดตัว และแล้ว พวกเขาก็ไม่เหลืออะไร และก็มีการทะเลาะกันในบ้านทั้งสามคน จนสร้อยเริ่มเก็บความอดทนนั้นไม่ไหว จึงพูดออกมาว่า เธอนั้นเป็นภรรยาอีกคนของนายทองดี นายทองดี ทั้งสองแอบหักหลังซ่อนแก้ว และก็เอาสมบัติบางอย่างที่ยังพอเหลือ ไปขาย ไปใช้หนี้ แต่ก็ยังไม่พอ สุดท้ายทั้งสามคนก็ไม่มีบ้านอยู่ เดินระเหเร่ร่อน แยกย้ายกันไป นายทองดีก็หนีหาย ส่วนสร้อยก็อุ้มท้องโต ออกหางานทำ แต่ก็ไม่มีใครรับเข้าทำงาน ส่วนซ่อนแก้วนั้นก็เดินเล่ร่อนจนตัวเองขาดสติเป็นบ้า เดินตามข้างถนน แต่ฝั่งนายพิทักษ์นั้นได้ไปอยู่กับเพื่อนที่ทำงานโรงไม้ด้วยกัน เพื่อนของเขานั้นได้ช่วยเหลือไว้จนนายพิทักษ์กลับมามีชีวิตที่ดีอีกครั้ง แต่ไม่ถึงกับกลายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อน เพราะเขานั้นคิดว่าแค่ชีวิตที่มีอยู่มีกิน ไม่มีภาระ ชีวิตนี้ก็สุขสบายแล้ว จบแล้วนะคะ ชีวิตของเศรษฐีตกอับ จากคนไม่มี พอมีมาก ได้เงินมาจากความไม่บริสุทธิ์ เงินนั้นก็จะมาไวไปไว ส่วนคนที่ถูกกระทำนั้นก็มีชีวิตที่ดีต่อไป หลังจากผ่านบททดสอบนั้นมาได้นั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi_story ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ